คุณเคยมีแบบว่าบทอัศจรรย์กับใครไหม คุณรู้สึกอยากมี หรือคุณทดลอง
ปาร์เกอร์สามารถมีเซ็กได้ แต่
ให้ไปก่อน ขอวอน รับฉันเข้าไป ฉันรู้ว่าเธอต้องการสิ่งใด
ก็คือใช้ฮอร์โมน ใช้มาจะสี่ปีแล้ว
ฮะ
เลยก็เลยเนี่ยเสียงแตก มีหนวด มีลูกกระเดือกด้วย ไม่มีแรงดึงดูดทางเพศกับคนอื่น ปาร์เกอร์ก็จะไม่มีแรงดึงดูดทางใจกับใครด้วย ก็คือไม่มีความรักโรแมนติกกับใคร ถ้าเกิดแบบว่าพ่อแม่คนไหนที่รับไม่ได้ว่าจะมีลูกแล้วเกิดมาลูกเกิดมาเป็น แอล จี บี ที อย่างเงี้ย มันก็อาจจะต้องคุณอาจจะต้องทบทวนว่าแล้วคุณควรจะมีลูกจริงไหม เพราะว่าคุณเลือกไม่ได้นะว่าลูกคุณจะเกิดมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นอะไร
อืม
เขาอาจจะเกิดมาแล้วก็เป็น
อืม
แอล จี บี ที เป็นอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
มันก็มันเลือกไม่ได้อะถ้าเกิดไม่พร้อมที่จะมีก็อาจจะต้องคิดทบทวนใหม่ว่าควรจะมีหรือยัง การที่พ่อแม่ปาร์เกอร์รับปาร์เกอร์ได้ การที่ที่บ้านรับปาร์เกอร์ได้เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติที่ครอบครัวควรจะเป็น มันเป็นสิ่งที่ครอบครัวทุกครอบครัวควรจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
อืม
นะ อ่ะ คราวนี้ถามต่อ เอาจริงเคยมีแฟนไหม
เคยนะเคยมี
เออ ตอนไหนตอนไหน
ตอนประมาณมมหก
อ่า
มีคนแรกตอนมหกนี่คือช้ามาก
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่เคยมีอีกเลยหลังจากนั้น
โอเค อ่ะ แสดงว่าณตอนนั้นคือ อ่ะคุณต้องตอบให้ดีนะ คุณรู้สึกอยากมี หรือคุณทดลอง หรือมันยังไง
เราแค่รู้สึกว่าเราผูกพันกับเขา
อ่า
แล้วคือตอนนั้นน่ะ มันก็ไม่มีคำอื่นที่จะใช้นอกจากเรียกเขาว่าแฟน
อืม
แต่ถามว่าเรารู้สึกรักเขาแบบโรแมนติกไหม มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม
คือเราผูกพันกับเขา เรารักเขา แต่มันไม่ใช่ความรักแบบคู่รัก
อืม
เราไม่ได้รักเขาแบบว่าเหมือนคนรักกันอย่างเงี้ย มันมันไม่ใช่
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนสนิทที่สนิทกันมากๆแล้วอาจจะแบบดูแลกันเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้
ใช่ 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 ถามแต่มันไม่ได้แบบเป็นความรักโรแมนติกอะไรแบบนั้น
โอเค
แต่ตอนนั้นคือมันก็ไม่มีคำอื่นที่จะเรียกได้
อืม อ่า
มากกว่าคำว่าแฟนเพราะแบบตอนนั้นก็คือตัวเราเองเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะเรียกว่าอะไรได้ เราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม อืม คือตอนนั้นก็เราก็ยังไม่ได้ตัดสินว่าตัวเองเป็นอโรแมนติกถูกไหม
ใช่
สุดท้ายทำไมถึงแยกย้ายกันสองคนนี้
มันก็ก็ต่างคนต่างโตขึ้นมั้งแล้วมันก็มันก็แยกกันไปเอง เราก็แยกกันด้วยดีไม่ได้ทะเลาะกันหรืออะไรเลย
อืมอืม
อืมก็เหมือนต่างคนต่างโตขึ้นแล้วก็ก็แยกกันไปเอง
อ้าว งั้นในเมื่อถามเรื่องอโรแมนติกแล้ว ถ้างั้นถามเรื่อง asexual บ้าง
ครับ
เอาจริงแล้วคุณเคยมีแบบว่าบทอัศจรรย์กับใครไหม
ก็เคย เคย
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าก็เฉย
อ่าฮะ
ๆ ก็รู้สึกว่าคือถ้าแบบปาร์เกอร์สามารถมีเซ็กได้ แต่ไม่มีจะดีกว่า
ก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้มีไปเพื่อความสุขของเราเอง
ใช่ ก็รู้สึกว่าถ้ามีก็รู้สึกเฉยๆ คือถ้าถามว่ามีแล้วมีได้ไหมก็คือมีได้ เพราะร่างกายมันก็ปกติดีแล้วเราก็ไม่ได้ต่อต้านการมีเซ็กหรืออะไร
อือฮึ ฮะ
แต่ถ้าเลือกได้ก็ไม่มีดีกว่าก็อยู่เฉยๆดีกว่า
อืม อืมไอ้การที่เรามาเป็นอย่างเงี้ยจนทุกวันเนี้ยมันมาจากเรื่องของจิตใจเป็นหลัก
ใช่ครับ
คำถามก็คือว่าแล้วในเชิงของร่างกายล่ะเช่นตั้งแต่กำเนิดของเราเรามีอะไรนะแบบโครโมโซมหรือว่ายีนหรือว่าฮอร์โมนอะไรที่มันทำให้เราเป็นอย่างนี้ไหมเออ
คือเรื่องโครโมโซมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนทั่วๆไปเกิดมาไม่มีใครตรวจโครโมโซมตอนเกิดนะ
อืม
การที่เขาตัดสินเพศเราเนี่ยเออเขาดูว่าเราเกิดมาเรามีอวัยวะเพศแบบไหน
อืม
เห็นว่ามีอะไรก็ติ๊กใส่ไปเลยเขาไม่ได้มานั่งตรวจโครโมโซมเราว่าเรามี
ฮะ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือ เอ็กซ์ วาย
อืม
แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีความหลากหลายทางเพศเนี้ยมันก็จะมีเยอะมากมันก็จะมีตัว I ที่มาจาก intersex
อืม
ซึ่งซึ่งก็จะหมายถึงคนที่เกิดมาแล้วมีโครโมโซมที่ไม่ใช่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือ เอ็กซ์ วาย หรือมีเพศสภาพกำกวมคือเกิดมาแล้วแบบว่ามีอวัยวะเพศทั้งสองเพศ
อืม
เกิดมาพร้อมกันเลยสองอย่างหรือบางคนก็อาจจะเกิดมาภายนอกเนี่ยเป็นผู้ชายทุกอย่างแต่ว่าข้างในมีมดลูกอย่างเงี้ยก็มีซึ่งก็จะมีแบบว่ามันก็จะมีเคสแบบว่าที่เอาไปทำสารคดีว่าแบบทำไมอยู่ๆผู้ชายคนนี้ปวดท้องหนักมากแล้วไปตรวจแล้วถึงค้นพบว่าเขามีมดลูกอยู่ในนั้น
อื ม อ๋อเพราะว่าเขากำลังจะมีประจำเดือนอ๋อ
ใช่อย่างเงี้ยก็จะมีแต่ถ้าถามว่าคนที่เป็น intersex แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเอ่ออัตลักษณ์ของเขาไหมมันก็ไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้นเพราะว่าอย่างบางคนอย่างสมมติผู้หญิงที่เกิดมาเป็น intersex แล้วเขามองว่าเห็นตัวเองว่าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเขาก็สามารถชอบหรือรักผู้ชายได้ทั่วไป
อืม
หรือบางคนถ้าเกิดเขาเป็นผู้หญิงที่เป็น intersex แล้วเขาอาจก็เขาก็อาจจะเป็นเลสเบี้ยนก็ได้คือมันเป็นสองอย่างที่แยกกันก็คือเราต้องทำความเข้าใจตั้งแต่เรื่องเซ็กส์กับ
อืม
gender เป็นคนละเรื่องกัน
อืม
เซ็กส์เนี่ยคือตัดสินจากโครโมโซมจากอวัยวะเพศจากสิ่งที่หมอลงเราใบเกิดว่าเป็นอะไรว่าเป็นชายหญิงหรือเป็น
อืม
intersex
อ่านั่นคือเซ็กส์นะ
ใช่
โอเคต่อมา
ส่วน gender เนี่ยคือสิ่งที่เรารับรู้ตัวเองคือ
เรารับรู้ตัวเองโอเค
ใช่ อย่างเช่นเราอาจจะมีคนที่เกิดมาแล้วโดนหมอลงว่าเป็นผู้ชายแต่เขารับรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิง
อืม
อย่างเงี้ยก็คือเป็น trans woman
อืม
ก็คือกระเทยที่เราเห็นกันเนี่ยแหละ
อืมอืม
เขาก็อาจจะอยากแปลงเพศให้เป็นผู้หญิงอย่างที่เขาต้องการ
ฮะ อืม
หรืออย่างปาร์เกอร์เงี้ยหมอลงว่าเป็นผู้หญิงแต่ปาร์เกอร์ก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิง
อืม
ใช่อย่างเงี้ยก็คือมันเป็นสิ่งที่แยกกันคือ concept ของ gender มันเป็น concept ที่แปลกประหลาดมันจะมีความแปลกประหลาดที่แยกออกมาจากเซ็กชัดเจน
อืม
มันก็จะมีแบบว่าคำพูดจากนักปรัชญาตั้งแต่สมัยก่อนว่าไม่มีใครเกิดมาเป็นผู้หญิงเลยไม่มีใครเกิดมาแบบ
อืม
gender เนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ คนเราเนี่ยก็คือ become a woman
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
เราเกิดเรากลายเป็นผู้หญิงหลังจากที่สังคมหล่อหลอมเราขึ้นมา
ใช่
gender เนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่สังคมหล่อหลอมเราขึ้นมาแล้วก็อยู่กับตัวเราเองด้วยว่าเรามองเห็นตัวเองว่าเป็นแบบไหน
อืม
อืมมันก็เลยจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับร่างกายหรืออะไรเลยไม่ได้เกี่ยวกับโครโมโซมไม่ได้เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้น
สำหรับผมซึ่งเป็นตัวแทนคน Gen X คนหนึ่งเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าผมเชื่อว่าเราสามารถนั่งคุยกันไปได้เรื่อยๆถึง สามสี่ ชั่วโมง โดยที่มีเรื่องคุยกันไปต่อได้เรื่อยๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะผมว่าความหลากหลายที่เราคุยกันเนี่ย มันเป็นความหลากหลายที่เกิดขึ้นจากความคิดและจิตใจ ซึ่งมันสามารถที่จะเป็นไปได้ในลักษณะที่เรียกได้ว่ามันไม่จำกัดรูปแบบ ประเด็นสำคัญก็คืออยู่ที่ว่าจริงๆแล้วคุณไม่ต้องไปไล่ตามความหลากหลายเหล่านี้หรอก คุณตามยังไงคุณก็ตามได้ไม่หมด แต่ว่าเราต้องยอมรับต่างหากว่าเฮ้ย คนเราอ่ะมันมีความหลากหลายทางความคิดทางจิตใจจริงๆ อย่างเมื่อกี้ที่น้องพูดคำว่า เซ็กซ์ กับ gender มันชัดเจนมากว่าจริงๆแล้วเราต้องให้ความสำคัญกับคำว่า gender มากกว่า และ gender ที่ว่านี้มันต้องรับรู้ได้โดยตัวเราเองด้วย ไม่ใช่คนอื่น มันต้องเป็นตัวเราเองที่สำคัญที่สุดในการที่จะมองว่าเราคือ gender อะไร และสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทำให้คลิปนี้มีค่ามากๆ แล้วการที่เราทำความเข้าใจกับคนที่หลากหลาย จะทำให้ความขัดแย้งน้อยลง เข้าใจกันมากขึ้น แล้วสังคมจะอยู่ด้วยกันอย่างใส่ใจและมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยจะรู้สึกอิ่มไปกับปาร์เกอร์เหมือนกับที่ผมอิ่มกับการที่ได้พูดคุยกับเขา ขอบคุณมากนะครับปาร์เกอร์ thank you ลูก
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ